สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะยกเลิกการจ่ายรายเดือนนะคะของแอปพลิเคชันนะคะบนโทรศัพท์ Android นะแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชัน เช่นบางทีเรานะคะสมัครจ่ายรายเดือนหรือว่ารายปีของแอปพลิเคชัน KineMaster นะคะหรือว่าแอปพลิเคชัน Viva Video หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆ ก็แล้วแต่ที่อยู่ใน Android วันนี้แต่มีวิธีการที่จะยกเลิกนะคะการจ่ายเงินนะคะก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Play Store เลยนะคะเพื่อที่จะยกเลิกการจ่าย รายเดือนหรือว่ารายปี จิ้มเข้ามาปุ๊บแล้วก็เราก็จะเห็นขีด 3 ขีดมุมบนนะคะซ้ายมือเราจิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วนะเมนูคำว่าการสมัครรับข้อมูลนะคะตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเห็นนะคะแอปพลิเคชันที่เราทำการสมัครเพื่อที่จะใช้ ของต่ายแต่ใช้ KineMaster นะคะเขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้นะคะว่า เป็นพรีเมียมรายปีที่เราจ่ายอยู่เนี่ย 1,000 บาทนะคะต่ออายุวันที่ 31 มีนา 64 นะคะคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะยกเลิกเนาะเราก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะในแอปเลยปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะด้านล่างตรงนี้จะมีคำว่ายกเลิกการสมัครรับข้อมูลจิ้มเข้าไปเลยค่ะ ปุ๊บนะคะตรงนี้ก็จะมีถามเรานะคะว่าเหตุใดเราต้องยกเลิกของเขาด้วยให้เหตุผลไปเนาะเหตุผลด้านราคาเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะของเรามีเหตุผลด้านเทคนิคนิดหน่อยนะคะก็ ส่งเข้าไปเลยนะคะเขาก็บอกเขาก็จะยืนยันอีกทีนึงว่ายกเลิกการสมัครรับข้อมูลหรือเก็บการสมัครไว้ กรณีเราเปลี่ยนใจเนาะอันนี้เราต้องการยกเลิกก็ยกเลิกไปเลยนะคะ ก็จะมีคำเตือนแจ้งมาบอกว่ายกเลิกเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจโค้ชต่าย Freedom Life สอนรวยด้วยออนไลน์ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ